สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานธงทีมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สีธงนะคะ สวยมากๆมากๆนะคะ เป็นธงโทนสีเขียวนะคะ แต่ว่าจะมีการเล่นขอบเล่นดีไซน์นะคะ ด้วยสีออกแนวสีเหลือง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 ทองนะคะ สีสวยมากนะคะ พอตัดกับงานที่เป็นหัวเสานะคะ ที่เป็นหัวเสาสีทองนะคะ เลยทำให้งานธงอะค่ะ ยิ่งเด่นมากๆเลยเนี่ยค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ ลูกค้าสั่งมาจำนวนเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ยังมีในกล่องที่เรารอแพ็คใส่ถุงอีกนะคะ งานจริงสีสวยมากมากๆนะคะ งานงานสวยมากเลย โลโก้เด่นๆเลยก็คือว่ามีโลโก้ของของลูกค้านะคะ อยู่ตรงด้านบนนะคะ แล้วก็มีโลโก้เพิ่มเติมที่เขียนว่า Ndc66 ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านล่างด้วย แค่นี้คือจบเลยงานเด่นเลยค่ะ ส่วนงานพื้นหลังนะคะ ก็จะเป็นการไล่โทนสีนะคะ นี่ค่ะ ไล่โทนสีจากสีขาวนะคะ มาที่สีเขียวนั่นเองค่ะ อันนี้คืองานโลโก้ของลูกค้านะคะ จะบอกว่างานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากเนี่ยค่ะ แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ งานนะคะจะมีถุงนะคะ มีถุงพลาสติกเคลือบอยู่นะคะทำให้งานอาจจะดูวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะ สีอาจจะเห็นไม่ชัดเจน แต่ว่าจะบอกว่างานจริงก็คือสีสดเหมือนในกล้องที่เห็นเลย ถ้ากล้องเห็นสดก็คือสดเลยนะคะ แต่ถ้าห้องกล้องเห็นไม่สด กล้องเห็นไม่สด แปลว่าพลาสติกเคลือบไว้ <laughs> ประมาณนั้นนะคะอ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับงานสีแล้วก็งานรายละเอียดงานนะคะ เนี่ยค่ะ การเก็บผู้งานนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นโทนสีเขียว สีเขียวนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับสีเขียวที่เป็นเขียวของลายลายนะคะ แล้วก็จะมีการเล่นลายเส้นนะคะ ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ค่ะ เด่นมากเลย ลายเส้นสีเหลืองสวยมากนะคะ ก็จะเก็บยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วก็งานหนึ่งชิ้นนะคะ จะมีเชือกค่ะ มีเชือก มีธงนะ อ๋อ ไม่ใช่มีธง มีเชือก อ่ะ ถูกต้องแล้ว มีเชือกนะคะ แล้วก็จะมี หัวเสาสีทองทองนะคะ มีหัวเสาสีทองทอง แล้วก็จะมีงานพิมพ์ลายนะคะ งานพิมพ์ลายที่ลูกค้าสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์งานธงได้ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็เรื่องของความสวยงามนะคะ การเก็บ การเก็บขอบ เก็บผู้งานนะคะ อันนี้ที่สำคัญคือใช้ได้สองด้านนะคะ เหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่เลยค่ะ นี่ พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะสำหรับใครอยากได้งานนะคะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ แค่ลูกค้านะคะ มีโลโก้ทีมของตัวเองนะคะ ก็สั่งงานได้เลยค่ะ เพราะว่าก่อนผลิตงานจริงนะคะ เราจะมีการวางแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ว่างานแบบที่จะผลิตนะคะ เป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ เป็นโทนสีประมาณไหนนะคะ ทั้งหมดงานจริงนะคะ จะเป็นตามนี้เลยค่ะ งานจริงสวยมากนะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะคะ เท่ๆ ไม่ต้องใส่ข้อความเลยแต่เด่นมากนะคะ เด่นด้วยโลโก้ โลโก้ของเขาเองอยู่แล้วนะคะ ก็สั่งงานได้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันที่ แอท พูสปอร์ต ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆจริงๆนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ทั้งช่องทาง Facebook นะคะ YouTube หรือว่ามาที่หน้าร้านของเราก็ได้นะคะ พิกัดอยู่ที่ทวีวัฒนาซอยเก้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ